ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทารีฉัตรค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกพันเอกหญิงสุชาดาแจ่มสุวรรณประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 3 เป็นประธานพิธีมอบวุฒิบัตรแก่บัณฑิตน้อยที่สำเร็จการศึกษาเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่นักเรียนให้เกิดความภาคภูมิใจและปลูกฝังความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งตั้งแต่วัยเยาว์มุ่งสู่การศึกษาระดับชั้นที่สูงขึ้นและเพื่อเป็นการแสดงความชื่นชมและยินดีกับบัณฑิตน้อยทุกคนที่ผ่านการศึกษาหลักสูตรเตรียมความพร้อมในระดับปฐมวัยซึ่งถือเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตให้เด็กพัฒนาไปสู่ความสมบูรณ์ทั้งด้านร่างกายอารมณ์จิตใจสังคมและสติปัญญาทำให้เกิดคุณค่าต่อตนเองและสังคมต่อไปค่ะ ท่ามกลางความภาคภูมิใจของคณะครูและผู้ปกครองโอกาสนี้ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 3 ได้เยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนเครื่องมืออุปกรณ์สำหรับการส่งเสริมพัฒนาการเด็กนักเรียนและสาระองค์ความรู้ต่างๆที่สำคัญด้วยค่ะ นอกจากนี้ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองทัพภาคที่ 3 ได้เดินทางไปเยี่ยมบุตรของกำลังพลซึ่งเป็นบุตรแรกเกิดพร้อมกับมอบสิ่งของเครื่องใช้สำหรับเด็กวัยแรกเกิดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจก่อนที่จะไปเยี่ยมมารดาของกำลังพลซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงพิการทุพพลภาพจากอุบัติเหตุทางถนนค่ะ ซึ่งปัจจุบันมารดาของกำลังพลดังกล่าวนั้นเป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานกว่า 9 ปีโดยได้จัดแพทย์และพยาบาลจากโรงพยาบาลค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาร่วมให้คำแนะนำในการดูแลบุตรแรกเกิดและผู้ป่วยติดเตียงดังกล่าวด้วยค่ะ